สวัสดีครับ ผมไลออนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ นี่คือ Toyota Hilux Vigo เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เป็น Prerunner นะครับ เป็นรุ่นตัว E กระจกไฟฟ้าตัวนี้ปี ศูนย์แปด สีดำนะครับ เข้ามาใหม่เลยเป็นแคปยกสูงนะครับ เป็นรถตีเทิร์นนะครับ คันนี้ก็ ตีให้ลูกค้าเข้าไปแสนเจ็ดนะครับ นะครับ ไปเก็บ ไปเก็บสีรอบคันแล้วก็ไปอ่าเปลี่ยนยางนะครับ ไม่ใช่ยางใหม่นะ เป็นยางดันลอปปี ยี่สิบสอง ยางสภาพใหม่ดีนะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทำให้เสร็จสรรพดีแบบเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ขายเท่าทุนดีกว่านะครับ ขายเท่าทุนนะครับ ผมก็จะเปิดราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ได้มาแรงมาก ปกติเนี่ยนะครับ จะซื้ออยู่ประมาณประมาณอ่า แสนประมาณไม่เกินไม่ข้ามแสนห้านะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือที่ซื้อมาเนี่ยนะครับ เพราะว่า มันได้เครื่องเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าซื้อไปแล้วคุ้มมากนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องในความสดนะครับ ผมซื้อมาเนี่ยผมไม่ต้องล้างเลยเครื่องในความสดมากนะครับ ตัวนี้จะเป็น Vigo ตัว gen แรกรู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว E Prerunner ถ้าต้องการเครื่องแรงขับทางไกลและสบาย ก็จะเป็นรุ่นตัวนี้ที่ตอบโจทย์สำหรับขายหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ต้องการความแรงนะครับ ราคาค่าตัวเปิดแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Toyota ปี สองพันแปด Hilux Vigo สามจุดศูนย์ E Prerunner คันนี้ขออนุญาตขายเงินสดเท่านั้นนะครับนะครับตำหนิก็จะมีตรงกระจกตรงนี้มันอาจจะแตกขอบๆตรงนี้หน่อยนะครับ นะครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะไม่มีซึมไม่มีซึมไม่มีรั่วเนาะนะครับ รถติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วทำสีรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะครับแม็กก็จะเป็นแม็กสำหรับตัวยกสูงยางดันลอป เอ ที สอง เนาะเป็นยาง all terrain นะครับ นะครับยางนะครับยังใช้งานได้อีกประมาณ สอง ปีนะครับยังใช้งานอีก สอง ปีนะครับนะครับนี่ สีสันสวย นะครับ มารับชมภายในครับ นี่คือภายในของ Vigo นะครับ นี่ ดูสภาพรอบคันกันก่อนเนาะนะครับ นะครับ สภาพสวยเบาะเป็นอ่า เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าทั้งคันเลยนะครับ เบาะผ้าเนาะนะครับ นี่สภาพตึงกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะฮะกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ กระจกปรับไฟฟ้าเนาะกระจกปรับไฟฟ้านะครับ เปิดฝากระโปรงตรงนี้ เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นโล เทปวิทยุใช้งานได้ปกติกดปิดตรงนี้นะฮะนี่เปิดปิดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับเสียงก็อยู่ตรงนี้หมุนเอาได้เลยนะครับ นี่หมุนเอาได้เลย นะฮะ นี่อันนี้ก็กดปิดนะครับเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรได้ปกติคอนโซลสวย ดูดี นะครับ ภาษีหกเก้าต่อให้เรียบร้อยนะครับ หมดยี่สิบเก้าเมษาเกียร์ธรรมดาห้าสปีดเบรกมืออยู่ตรงนี้นะฮะสามารถใส่ของตรงนี้ได้นะครับรถก็ดูดีสะอาดสะอ้านคนก่อนดูแลดีนะครับ นี่นะฮะคือได้ที่เครื่องเลยคันนี้ได้ที่เครื่องนะครับฟิล์มติดให้เรียบร้อยเนาะนะครับ คันนี้ก็ถามว่าราคาได้มาแรงไหมอาจจะแรงหน่อยนะแต่ว่า เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องก่อนสำคัญที่เครื่องนะครับถ้าท่านเห็นเครื่องแล้วท่านจะเข้าใจเลยว่าเครื่องที่เดิมๆแล้วความสดเนี่ยแตกต่างกันนะครับระหว่างรถที่ล้างล้างมาแล้วกับรถที่ไม่ได้ล้างแต่รถที่ไม่ได้ล้างน่ะมันมีความสดที่เห็นแตกต่างได้ชัดนะครับเดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องให้ดูเรามาดูความสวยงามดูความเดิมกันก่อนเนาะนะครับรถดูดีนะครับรถดูดีเลยนะครับ ภายในซื้อไปทำอะไรหรือเปล่าไม่ต้องทำอะไรนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยเบาะสวยคอนโซลอะไรสวยไม่มีแตกหักร้าวเทปวิทยุใช้งานได้แอร์เย็น นะครับ นะครับเอาให้ฉ่ำเลยนะครับรถสวยดูดีนะครับแล้วคนคนอ่าคนก่อนเขาเสริมเซ็นเซอร์นี่มาให้ด้วยนะครับเป็นเซ็นเซอร์กะระยะเวลาเราถอยหลังนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ให้นะครับ นี่ ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นรุ่นตัว E เนาะ Hilux แล้วก็ตรง E ตรงนี้นะครับอ่า มีรอยบุบการใช้งานตรงนี้หน่อยนะครับ ด้านท้ายสภาพสวย เปิดมานี่คือแม็กไลเนอร์นะครับนะครับแม็กไลเนอร์ก็จะมีการเจาะ roll bar ตรงนี้นะครับ เท่ๆแบบนี้ถ้าไม่เอาออกได้นะครับ นี่ นะครับความเดิมครับเม็ดอาร์คครับเห็นชัดเจน นะครับตะเข็บเดิมนะครับมีตรงนี้เป็นอ่า เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็น สนิมนะครับตรงนี้นะครับถ้าจะให้ทำก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับผมก็ลืมดูเหมือนกันนะครับทำแต่รอบนอกนะครับ นี่ แต่เม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับรถเดิมเนาะย้ำว่ารถเดิมเป็นรถตีเทิร์นนะครับ นะครับด้านล่างนะครับ นี่ครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ครับ ยางอะไหล่ถอดมาล้างทำความสะอาดพ่นให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับอ่านี่เฟืองท้ายนะครับถอดทำความสะอาดนะฮะ นะครับพวกอ่าตามจุดซอกต่างๆก็เอามาทำความสะอาดให้นะครับพวกล้อแม็กยางเนี่ยผมถอดแล้วก็ขัดให้เลยนะพวกแม็กนะครับแม็กถอดมาแล้วก็ขัดยางอะไรให้เรียบร้อยนะครับทำให้ดูดีเลยนะครับ นะครับเชสซีสวยเนาะเชสซีสวยนะครับ นี่นะฮะ ไม่เห็นหรือเปล่ากล้องเหมือนจะไม่เห็นเลย นะฮะมืดหน่อยนะฮะ นี่ครับ prerunner นะครับกระจกแท้เนาะกระจกแท้โตโยต้า นี่ครับดูครับ สภาพแผงประตูสวยดูดี นะครับรถติดฟิล์มเรียบร้อย รถอยู่ขอนแก่นนะครับรถอยู่ขอนแก่นตำบลท่าพระนะครับอยู่บ้านหนองบัวดีหมีนะครับ อ่าพิมพ์ไปใน Google Map ก็ได้หรือ Facebook YouTube ก็ได้ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยบุญสมรถบ้านนะครับพวกบุ๊กคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะครับเป็นหนังสือเล่มๆแบบนี้เลยนะครับพวกใบพรบก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ของลูกค้าในแว่นตายังไม่ออกเลยนะฮะเอาไว้ในรถเลยครับ นะครับ นะครับเอามาอยู่กับผมก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้สปริงอาจจะมันก็ได้อยู่นะครับค้างได้อยู่ นะฮะ อ๋อตรงนี้อาจจะไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ดีก็ดีปกตินะครับอาจจะอาจจะช้าลงกว่า ตอนที่มันเป็นของใหม่นะครับภาษีหกเก้า นะครับอีกประมาณ สามวันสี่วันค่อยอันนี้เพราะว่าผมผมเพิ่งติดมาเมื่อวานนะครับติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ นะครับ ดูดิดูดิรถดูดิ นะครับ นี่ เดี๋ยวดู ตึ๊บ ตึ๊บโอ้โห สักครู่นะครับ ฝากระโปรงโตโยต้าหนักทุกคันนะครับ อ่ะมาดูกันครับผม โอ้โหกล้องก็ล่อไปประมาณ หนึ่งกิโลกว่าแล้วครับกล้องครับที่ถือตอนนี้นะครับ ฝากระโปรงเข้ามาอีกหนักโคตรเลยครับเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวมารับชมความสดของห้องเครื่องกันนะครับมาดูที่ฝากระโปรงกันก่อนไหมนะครับ นี่ครับฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ เห็นไหมเนี่ย น่าจะเอาแฟลชมาหน่อย นะครับน็อตไม่มีการขยับนะครับน็อตเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับน็อตเดิมแล้วก็ สติ๊กเกอร์หมับอากาศนะครับ ตาไก่เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ตาไก่อยู่ครบ ตัวอักษรโตโยต้า นี่ครับ ลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรง ชี้ที่เอาไม้มาค้ำตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์ตาไก่อยู่ครบ นะครับ ตะเข็บซุ้มซอกเดิมน็อตแก้มขวาไม่ขยับเม็ด อาร์ เอ บี เอส มี ครับเดิมหมดครับไม่มีขยับครับ นะครับ หมายเลขคันหน้า นะครับ อ่านี่ครับติ๊กเกอร์รองการกระแทกพวกนี้ก็อยู่ครบ นะครับ นะครับตัว แอล อาร์ จะมีนะครับนี่ครับตัว L นี่ครับ L ฝั่งทางซ้ายของตัวรถ R ฝั่งทางขวาของตัวรถนะครับรถเดิมเนาะนะครับไม่เคยชนนะครับรถปีสองศูนย์แปดนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ เพจเดิมต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่งอไม่ยับแผ่นเพจแผ่นเพจต้องแบนเรียบติดกับตัวรถแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างๆก็จะมีติ๊กเกอร์มอกพวกวีโก้ gen แรกจนถึง gen สุดท้ายเนี่ยของวีโก้แชมป์ก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่ตอนนี้มาดูที่เครื่องครับ นะครับผมซื้อให้ราคาแรงก็เพราะเครื่องด้วยนะครับ นะครับเครื่องสวยมากครับ รถไม่ได้อยู่ดินแดงใช้งานเป็นน้ำจืดทั่วไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม นะครับดูครับเครื่องสวยมากตามพวกหัวน็อตตามพวกอะไรพวกนี้เห็นหมดแล้วก็ลูกค้าคนนี้โอ้โห เข้าใจงานนะอุด อี จี อาร์ ให้ด้วยนะครับก็จะอุดท่อที่จะนำพวกของเสียมาใช้งานอีกทีนึงนะครับซึ่งมันก็ดีกับตัวรถคันนี้แต่ข้อเสียก็คือเป็นมลภาวะกับโลกเรานะครับ อาจจะมีมากขึ้นนะครับแต่ก็ข้อดีคือรถก็คือไม่ได้เอาของเสียเข้ามาใช้งานทีนึงก็คือของเสียที่เราถ่ายออกมาแล้วก็จะออกไปเลยไม่ย้อนกลับมาใช้งานอีกนะครับนี่คือการอุด อี จี อาร์ ทำให้รถมีความแรงแล้วก็อ่า ก็คือไม่เอาของเสียออกมากินนะครับไม่กินอะไรให้มันไม่ดีนะครับก็คือเอาออกไปเลยนะครับถ้าเสียแล้วเสียเลยประมาณนี้นะครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายนะครับพวกตามหัวน็อตนะครับสวยมาก นะครับเครื่องเดิมไม่เคยถอดไปทำนะครับพวกตามซีลตามขอบประเก็นไม่มีการรั่วซึมไม่มีการเยิ้มนะครับ แห้งสนิทสวยงามมากนะครับยางรองพวกตามอ่าประเก็นเห็นไหมครับ สวยงามสวยงาม นะครับ นะครับ ห้องเครื่องก็ไม่ต้องทำอะไรสวยงามเนาะนะครับ นะครับสดมากนะครับพวกตามปั๊มน้ำนะครับ สวยสวยสวย โอเคเดี๋ยวมา ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เกียร์ว่างเรียบร้อย รถสตาร์ทติดแล้ว มาฟังเสียงกันเลยครับ อ่าโอเค ดูครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ ไม่มีควันไม่มีไอเครื่องเกียร์ดีแน่นอนนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ สำหรับ Toyota Hilux Revo กระบะสี่ประตู เกียร์ธรรมดานะครับรถนะครับ อาจจะมีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นแต่รถได้สภาพเดิมน็อต ด้านหน้าด้านท้ายฝา กระโปรงแก้มซ้ายขวาประตูทุกบานน็อตไม่มีการขยับนะครับน็อตไม่มีการขยับมีแค่เก็บสีรอบนอกเพื่อความสวยงามนะครับบางชิ้นอาจจะเป็นสีเดิมแล้วก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวรถถ้าใครสนใจสามารถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับหรือนี่ก็ได้ นี่เบอร์ที่เพจกับเบอร์หน้าร้าน อันเดียวกันเบอร์เดียวเลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม add ไลน์ตัว A ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนำหน้าตัว A ครับแค่ตัว A ไม่ใช่ at นะครับตัว A ภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม สนใจโทรสอบถามมาได้เนาะสำหรับวันนี้นะครับผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับชอบการรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวโอกาสหน้าจะหารถสวยๆมารีวิวให้รับชมเรื่อยๆแบบนี้ทุกวันช่วงประมาณตอนเย็นทุกวันเลยนะครับประมาณตอนเย็น เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ